หาดนราทัศน์นี้เป็นหลักอยู่แล้วนะฮะเป็นเป็นหลักอยู่แล้วเป็นเที่ยวธรรมชาติ
เป็นหลักอยู่แล้วอ่าเป็นหลักเป็นหลักอยู่แล้ว อ่าครับ
นะครับแล้วก็ความสวยงามให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ถนนหนทางที่จะเข้าสู่บริเวณหน้าหาดก็จัดเป็น ที่สำหรับรถห้ามผ่านจะให้คนเดินได้อย่างเดียวนะครับร้านค้าก็จะได้อยู่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับไม่สเปะสปะการจอดรถรถจะได้ไม่ไปจอดแบบ
อืม
ขวางถนน
อืม
ผู้ที่ขับรถภายในหาดก็จะได้ไม่ติดปกติเนี่ยเวลาไป มานักท่องเที่ยวเยอะๆเนี่ยรถก็จะจอดระเกะระกะนะฮะทางนี้เทศบาลแล้วก็จัดสถานที่ให้
อ่า อ่า
นะครับเป็นที่ลานจอดรถ
อืม
นะครับแล้วก็ ห้ามเข้าในส่วนที่บริเวณหน้าหาด
อืม
นะครับจะให้เป็นเดินอย่างเดียว
อืม
จอดรถแล้วก็เดินเข้าไปรับประทานอาหารหรือว่ามาจากบ้านก็หิ้วปิ่นโต
อืมอืม
ขึ้นมาปูเสื่อนั่งรับประทานอาหารกันบริเวณ ทรายหาดทราย
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นการจัดระเบียบที่ คิดว่ามารองรับนักท่องเที่ยวในช่วง ฤดูร้อนนะทางเทศบาลก็จะ
ก็
มีป้ายติดประกาศว่า
อืม
พื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่ห้ามเล่นน้ำ
อืม
นะครับเพราะหาดนราทัศน์เราเนี่ยมันเป็นหาดที่ บางบางจุดเนี่ยจะเป็นลึกลงไปนะครับที่ไม่ไม่ไม่เหมาะกับการเล่นน้ำ
อืม
นะเพราะว่าจะมีกรมเจ้าท่าเขาไปทำเป็นเป็น แผงกั้น
อ๋อใช่ใช่
กั้นคลื่นกันคลื่นนะครับ
ใช่ใช่ใช่
นะก็แต่ยังมีบางส่วนที่ ลงเล่นได้บ้างนะครับแต่ก็ ไม่เหมาะที่จะปล่อยให้ลูกหลานไปเล่นตามลำพังนะครับ
อืมอืม
ก็จะมีใต้ป้ายติดอยู่ตลอดตลอดแนวชายหาดว่าเป็นพื้นที่ห้ามเล่นน้ำ
อืม
นะครับแต่ก็ยังมีแต่เราก็จะจัดเจ้าหน้าที่ไว้คอยดูแลแล้วก็อำนวยความสะดวกนะครับสำหรับนักท่องเที่ยว
อืม
ก็คือทางเทศกิจเราเนี่ยจะเป็นจุด
อืม อืม
จุดอำนวยความสะดวกหน่วยกู้ภัยอะไรต่างๆเนี่ยจะไปประจำจุดในบริเวณหาดนาทัศน์นะครับคอยสอดส่องดูแลว่าเผื่อจะมีเด็ก
อืมอืม อืม
แอบลงไปเล่นน้ำอะไรเงี้ยก็ก็ป้องกันซึ่งทุกปีก็ คนเล่นกับคนป้องกันบางทีก็
ไม่ไม่ทัน
ไม่ balance กันครับก็ยังมีอยู่ประจำทุกปีว่า
ไม่ balance กันธรรมดา
เด็กจากต่างอำเภอนะครับ
ใช่
ส่วนมากจากต่างอำเภอมาก็พ่อแม่มานั่งกินเพลินๆก็ลงไปเล่นน้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็ต้องให้ทางผู้ปกครองต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนิดนึง
อืม
อย่าปล่อยลูกหลานลงไปเล่นอันตรายมากในวันที่สี่ประมาณวันที่สี่เดือน มีนานะครับก็จะ
มีนา
มีการจัดเป็นถนนคนเดินนะครับภายในบริเวณหาดนาทัศน์
อืม อืม
นะครับขึ้นสองวันก็คือวันที่สี่ที่ห้าเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เป็นสัปดาห์แรกนะครับ
อืม
เฉพาะวันศุกร์กับวันเสาร์
ทำอะไรบ้างฮะในถนนคนเดิน
นะครับก็จะมีร้านค้าร้านอาหาร
อืมอืม
นะครับไป เปิดเป็นถนนเส้นเส้นหาดนาทัศน์เข้าไปซ้ายมือเนี่ยบริเวณสามสิบคูหาของเทศบาลเนี่ย
อ่า อ่า
จะมี ร้านอาหารร้านขายของที่ระลึก
อืม
ร้านขายของแฟชั่นอะไรต่างๆเนี่ยจะ เปิดประมาณเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
อืม
นะครับวันศุกร์แล้วก็จะมีเทศบาลก็อาจจะเสริม
นายกครับ
กิจกรรมการแสดงต่างๆในโรงเรียนในสังกัดไปร่วมจัดกิจกรรมแสดงให้โชว์ให้ดูนะครับแล้วก็ทางสมาคมกีฬานะครับก็จะมามีส่วนร่วมด้วยก็คือจะจัดการแข่งขันฟุตบอลชายหาด จัดฟุตบอล วอลเลย์บอลชายหาดนะครับอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็จะมีนโยบาย ส่งเสริมการมีวินัยและการรักษาความสะอาดและก็แผนปฏิบัติการนะครับเรารักนราธิวาส นะครับซึ่งร่วมกันทุกภาคส่วนนะครับทางเทศบาลเมืองนราธิวาสก็ได้รับมอบหมายจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะครับให้รับผิดชอบเกี่ยวกับหาดนาทัศน์ นะครับบริเวณหาดนาทัศน์ก็คือ การ เข้มข้นในเรื่องของการ รักษาความสะอาดนะครับเป็นกรณีพิเศษนะครับทางเทศบาลเมืองนราธิวาสก็รับหาดนาทัศน์ไปแล้วก็ที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับห้าเก้านี้จะ วันแรกครั้งแรกที่จะดีเดย์ รณรงค์ส่งเสริมวินัยการรักษาความสะอาดเก็บขยะบริเวณหาดนาทัศน์นะครับ กุมภาก็วันที่ยี่สิบสี่นะครับตลอดทั้งปี นะครับโดยกำหนดไว้เรียบร้อยแล้วในในส่วนของวันที่ลงไปรณรงค์กันก็คือยี่สิบสี่กุมภาแล้วก็สิบหกมีนาไล่ไปจนถึงเดือน ยี่สิบเอ็ดธันวาคมห้าเก้านะครับอันนี้เป็นนโยบายของทางจังหวัด นะครับที่รณรงค์เกี่ยวกับ เรารักนราธิวาสนะครับ นะฮะ